สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผม Ligor MD นะครับผมอ่าวันนี้เรามารีวิวรุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูล Garrett อ่าครับผม Garrett เอ ซี อี Apex ครับผม นี่ดูหน้าตาครับผม เออนักล่าสมบัติ พูดถึงเครื่องตรวจโลหะ ไม่มีใครไม่รู้จักตระกูล Garrett นะครับผม นี่ ลืมรูปลักษณ์เก่าๆไปได้เลย เออตัวนี้นะครับผม จานนะครับผม เออจานสิบเอ็ดคูณหกนิ้วนะครับผม อ่า บ้านเราเรียกจานไข่เป็ด นี่ สามารถไว้ลุยดงอ้อย ลุยดงขยะ เอ่อ ที่แคบๆสามารถเข้าได้ แต่ความลึกนะครับผมยังเท่าเดิม ยังเท่าจานสิบเอ็ดนิ้วเหมือนเดิม นี่ น้ำหนักครับผม กิโลกว่าๆนี่ ช่วยทุ่น ช่วยทุ่นแรงไปเยอะครับผม กิโลกว่าๆเองครับผมนี่ดูดิจานสามารถกันน้ำได้นะครับผม อ่า เครื่องกันฝนอย่างเดียว ย้ำนะครับ กันฝน จานกันน้ำเครื่องกันฝน อ่า เรามาดูหูฟังกันนะครับผมนี่ครับผม นี่รูหูฟัง รุ่นนี้หูฟังไวเลสและก็สามารถเสียบอ่าเป็นหูฟัง Smalltalk ได้ด้วย อ่าครับผมนี่ข้างล่าง อีกอันหนึ่งอ่าสามารถชาร์จ power bank ได้ ชาร์จเป็นชาร์จกับ power bank ชาร์จไฟบ้าน แล้วก็แบบนี้นะครับผมสามารถอัปเดตเวอร์ชันได้แน่นอน นี่ครับผม รูปลักษณ์ภายนอกสวยงามครับผม อ่าโอเค เอ่อเครื่องเนี่ยจะเป็นระบบ multi ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบกิโลเฮิรตซ์เป็นระบบ multi อ่ามาดูมาดูโหมดการทำงานคร่าวๆกันนะครับผม อ่าตัวเปิดเครื่องก่อนเลยนี่ เปิดเครื่อง อ่าครับผม นี่เลื่อนเลื่อนโหมดตัวนี้นะครับโหมด นี่เลื่อนโหมดนี่ zero คือทุกอย่างครับผม zero นี่ zero โหมด coin โหมด coin โหมดเหรียญนะครับผม อีกโหมดหนึ่ง ยู เอส Coin เป็นโหมดสำหรับเหรียญ ยู เอส โดยเฉพาะ นี่ Jewelry พวกหวงพวกแหวน พวกของมีค่า พวก Jewelry ต่างๆ อีกโหมดหนึ่ง Relax อ่าเป็นโหมดเกี่ยวกับเอ่อของโบราณต่างๆ อ่าครับผม เดี๋ยวเลื่อนอีกโหมดหนึ่ง Custom เนี่ยเขาจะเลือกตัดมาแล้ว แล้วเราสามารถ เลือก custom ก่อน อ่า อ่า custom เราสามารถเลือกตัดแต่ละโลหะแต่ละอย่างได้เลย อ่าครับผมปุ่มต่อไปนะครับผมนี่ อ่าปุ่มแรกนะครับผมเป็นปุ่มเมนูนะครับผมนี่ sense ครับผมความรู้สึกลึกไม่ลึกขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับผมนี่ บวกความรู้สึก จะกวนหน่อยลดลดลงมา อ่า บวกลบเป็นตัวควบคุม ปุ่มที่สองนะครับผม volume ระดับเสียง บวกลบเหมือนเดิมบวก Iron volume นะครับผมคือเสียงสนิมนั่นเอง นี่ เสียงเหล็กนั่นเอง ปุ่มที่สี่ครับผม ปุ่ม กิโลเฮิรตซ์ต่างๆครับผมเป็น multi อะไรต่างๆเนี่ยบวกลบได้เลย นี่ multi ห้า ห้ากิโลเฮิรตซ์สิบกิโลเฮิรตซ์สิบห้ากิโลเฮิรตซ์ยี่สิบกิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ multi อ่า ปุ่มต่อไปนะครับผม Channel Channel ดัง Channel ตัวนี้นะผมไว้สมมุติเดินหลายเครื่องมันจะกวนกัน สมมุติอีกเครื่องใช้เลขห้าเครื่องนี้ต้องใช้เลขสี่ อ่าครับผม อันนี้ปุ่มไฟหน้าจอครับผม นี่เปิดไฟหน้าจอ ปิดไฟหน้าจอ แต่ส่วนมากเขาจะปิดนะครับผมมันจะเปลืองแบต นี่หูฟังครับผม wireless หูฟัง ปิด wireless หูฟัง อ่าครับผม ปุ่มต่อไปนะครับผม เป็น ground balance นะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่ม ground balance อ่าครับผมปุ่ม pinpoint นะครับผม นี่เป็นปุ่มปุ่ม pinpoint ปุ่มตัวใหญ่ แล้วก็ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม เอ่อเกี่ยวกับ Iron Audio นี่ครับปุ่ม Iron Audio ไว้ตรวจสอบสนิมต่างๆ เช่นว่าโลหะที่หนาๆเหล็กหนาๆ ไว้ตรวจสอบสนิม อ่า นี่ปุ่ม pinpoint กดวิธีทำงานปุ่ม pinpoint นะครับกดแช่ไว้ ไว้ ไว้พิกัดจุด ของของที่อยู่ในหลุมนะครับผมเดี๋ยวเรามาตัดเหล็กกันนะผมตัดโลหะที่เราไม่ต้องการออกไป นี่เลื่อนตัวบวกลบได้เลย สมมุติเราจะตัดช่องนี้ออกไป นี่ตัดตัวนี้แล้วก็ถ้าเรายกเลิกการตัด ก็กดตัวเดิมเนี่ยสมสมมุตินะครับ เราสังเกตนี่นะครับผม ประมาณเก้าสิบนะครับผมมันดังอยู่ เราก็เลือกตัดเก้าสิบทิ้งไป นี่ก็ตัดทิ้งไปเลย เนี่ยเงียบไปแล้ว อ่าโอเค อ่ะโอเคนะครับผม เออตระกูล Garrett นะครับผมเป็นตระกูลที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความถึกความทน ออกออกแบบมาสำหรับนักล่าสายลุยโดยเฉพาะอ่าครับผมเป็นแบรนด์ที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของระดับโลกนะครับผม เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักอ่าแล้วก็ เหมือนกับเขาเรียกไงถือไปไหนใครก็รู้จักขายมือสองออกง่าย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม แล้วก็ ขอฝากกลุ่มนะครับผมกลุ่มสมาคมเครื่องตรวจโลหะไทยแลนด์ มีทั้งความรู้ แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ของเก่าของโบราณ ที่ได้จากการที่ได้จากการเดินเครื่องมา โอเคครับผมเดี๋ยว ค่อยเจอกันโอกาสหน้าอีกทีครับผมอีกทีครับผม ขอบคุณครับ
ร้านลิกอร์ MD จำหน่ายเครื่องตรวจโลหะ และอุปกรณ์ล่าสมบัติ โทร ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า สี่ สาม สอง แปด เจ็ด